อยู่กับนิน Lesson Thailand นะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีแขกคนพิเศษมาที่ช่องของเรานะครับก็คือ
ใช่ละ
น้องอาร์มนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าน้องอาร์มเนี่ยเป็น beauty influencer นะครับ แล้วก็เป็นแบบ makeup artist ด้วย
ใช่
เป็นแบบว่า LGBT รุ่นใหม่นะครับ ที่น่าสนับสนุนมาก
ใช่ ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะวันนี้ก็เลยแบบเรียนเชิญน้องอาร์มนะครับ มาแต่ง
ใช่มารังสรรค์ลุค
ลุค สวยๆเต้าฮูด
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ดินบอกว่า
พี่มีวิก
พี่วิก
น้องอาร์ม
แล้ว
ช่วยทำให้พี่สวย
เออยังไงล่ะ
ด้วยวิกอันนี้คู่ใจของพี่วิกที่พี่ได้มาตอนวันเกิด
ใช่ซึ่ง อืม
บอกว่าเป็นการลองแต่ง หญิงๆได้ไหม
<laughs> อ่ะ
เหมือนผู้หญิงบ้างไหม
อะไรผู้หญิงแหละ
เหมือนผู้
ใช่ผู้หญิง
หญิงครั้งแรกของนินนะคะ ก็คิดว่าถ้าสมมติ
อ่า
feedback ดีคนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตาม
ถ้าใครอยากดูแล้วว่าลุคที่เราแต่งกันออกมายังไงรออีกนิดเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราแปลงร่างแป๊บนึง
อ่ะ โอเค อ่า เข้าใจอยู่
อยากดูทุกคนอยากดู
เริ่ม
งั้นเราเริ่มไปพร้อมกันแล้วกันคือพี่บอกว่าพี่เป็นมือใหม่
ได้ อ่า
พี่เป็นมือใหม่แต่มือใหม่แต่งหญิง
อ๋อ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 
อยากลองอยากรู้อยากลองทราย
โอเค อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าอะไรอันติดพี่จะสะกิดเนาะ
อ่า
โอเคไปพร้อมกันเลยมั้ย
เริ่ม ได้เลยอ่ะขั้นตอนแรกก็ลงผิวก่อนเนาะ
ยังไง ลงผิวน้องอ้ำลงหรือยัง
อย่างหน้าดำขนาดนี้
พี่ต้องปิดก่อนพี่ใช้ตัวนี้เพราะว่า
อ่า <laughs>
ไม่ใช่ของแบรนด์พี่ก่อน
อ่าโอเค งั้นน้องใช้ตัว cushion แทน
น้องผู้ชายอะไรไม่ใช่แบรนด์พี่พี่รบกวนน้องปิดอย่างนี้เลย
อ่าโอเคหากระจกก่อน
แล้ว ถือได้เดี๋ยวน้องทำอย่างเงี้ยให้คนดูออกไปเลยว่า แบบไม่ใช่
โอเคแล้วกระจกนี้ได้เลยเหรอ
นะ
กระจกนี้ได้เลยเหรอ
เอาทำไมไม่ได้
อ่า
แดงได้ไหม
ได้ได้
หยิบผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรามาซี
สิว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
มาครับ พี่มีอาวุธให้ค่ะเมื่อกี้เนี่ยคือพี่ลองรองพื้นไปละแต่ทีเนี้ยพี่อะเคยไปดูคลิปที่เป็นคนเวลาแต่งแดกใช่ป่ะ
เราไม่มี อ่ะ อืม
มันก็จะมีหนวดหนวดอะ
อ่าเออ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 ใช่
แต่ทีเนี้ยเราจะแบบจัดการยังไงดีอะ
มันต้องมีตัว connector มาเกี่ยวข้อง
ได้ไหมใช้แทนกันได้ไหม
ที่ ได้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 
แต่อันเนี้ยมันเป็น corrector ตาที่มันเป็นเนื้อสีส้มน้องบอกว่าอยากได้เนื้อสีส้ม
อ่ะ ใช่มันเพราะว่าเนื้อสีด้วยเม็ดสีของสีส้มมันต้องเอามาฆ่าสีเขียวเกรดสีของหนวดมันเป็นสีเขียวไง
อ๋อไม่
ใช่เราต้องปิด
เราต้องงั้นเลยก็เอาไปที่นิ้วแล้วก็เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะใช่ต้องเริ่ม tap ไปอย่างนี้ใช่ tap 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 ถูกต้องไม่ทั่วยันตรงคอ
พอด้วยใต้คางด้วย
หมดนี่เองไม่หมดเลยเนี่ยของคุณเนี่ย
อ่าพี่นี่แหละนะ
เออเออเออ
เห็นปะว่าสีเขียวจะหายไป
หายละ
แล้วมันจะทำให้ดูแบบว่าเป็นสี skin tone ที่ถูกต้อง
แรงบันดาลใจในการแต่งหญิงนะ น้องอาร์มเริ่มแต่งหน้ามากี่ปีแล้วเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มห้ามพูดว่าเริ่มเริ่มตั้งแต่มหนึ่งเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าขึ้นมัธยมมา
จริงเหรอ ครับ
เราต้องสวยเพราะว่าเราต้องเจอผู้คนที่มากขึ้นไม่ใช่แค่
มัธยม
ไม่ใช่แค่เพื่อนมปลายซึ่งตอนนั้นอะเขียนคิ้วอุบาท
เขียนยังไง
มากเขียนแบบไม่เป็นทรงแล้วเขียนเป๊ะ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 
เข้มไว้ก่อนเข้มไว้ก่อน
ด้วยแล้วก็ เส้นเลยแบบว่าลากได้ก็ลากอุ้ยอะไรอะตลกมาก
พี่อยู่ในยุคที่แต่งหน้ากันตอนปีหนึ่งแล้วอยู่ในและโตมากันในยุคที่การ
อ๋อ
contour กำลังเฟื่องฟู
อ่าไม่ไหม
คนข้างหลังขำนะ
<laughs> ไม่ไหม
สั่นสั่นนี่คือดำ
<laughs> อ่าไม่เลย
แล้วความมั่นคือสวยสุด
อืมแล้ว
ปีหนึ่งเฟชเชียเนาะแล้วเข้าไปเรียนแบบ หน้าขาวสุด
อยู่แล้ว
คอนแทคเลนส์ใส่ไหมตอนนั้น
อุ้ยเริ่มใส่
หนูโตมาในยุคคอนแทคเลนส์แบบไหน
Big Eye มาในยุคที่ทุกคนเรียกคอนแทคเลนส์ว่า Big Eye
เออ Big Eye ไปถึงหน้าร้านอันไหนโตสุดครับพี่พี่ขอแบบ
ตาโตดำ
ตาโตเหมือนลีอาดิซอนนะคะมันจะเป็นนักร้องแบบยุคนั้นอะ
ๆอ่าฮะ
ขอลีอาดิซอนหนึ่ง
แล้วก็โตแล้ว
คู่ละ 800คู่ละเอาอันที่โตที่สุดค่ะ
<laughs> เอาเป็นไงบ้าง
โอเคขึ้นเลยยัง
อุ้ยโอเค เห็นไหมว่าเม็ดสีเขียวหายโอเคงานผิวเราเสร็จแล้วต่อไป
โอเคนะ อืม
เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Lesson อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
ครีมบัช
อ่า อ่าโอเค
น้องอาร์มนี่คือปัดแก้ม พี่
อ๋อมีกี่สี
มีทั้งหมด3 สี
สามสี
ตอนนี้มี3สีแล้วต้องบอกว่าสวยมาก
อ๋อ
blush on ของพี่
เอออันไหนคือสีที่ขายดีที่สุด
สี On the Rock น้องอาร์ม
อ๋อเหรอ
สี On the Rock ตั้งชื่อว่าแบบ On the Rock
อ่าฮะ
Old Fashion แล้วก็ B52 แบบเมนู
อ่าฮะแล้ว
drink เมนูโปรดของพี
เอาเมนูจริงเป็นค็อกเทล่แล้วพี่นินจะใช้สีไหน วันนี้อยากใช้แบบจะใช้สีไหน
พี่นินจะ จริงๆอ่ะพี่ขออนุญาตพี่อยากใช้สี B52 แต่พี่แบบให้น้องดูก่อนว่า
อ่าอ่าอ่า
B52 เป็นประมาณนี้น้องว่าเลิศไหมเป็นแบบนูด
อ๋อเป็น อ๋ออ๋ออย่างนี้อันสี B52 นี่คือ
เอาว่าสีอะไรดี ลูกวันนี้เราใช้สีอะไรดี
ใช่อันนี้ก็ได้เป็น feel แบบว่า สไตล์
สไตล์
อ๋อ อัน
ใจจอยว่าลงแบบไหนปกติถ้าเวลาพี่ลงพี่เป็นคนหน้ายาว
ลงข้างหน้าใช่ไหม
พี่จะลงตรงเนี้ยฟึบแค่ตรงนี้เลย
อ่าแต่ของหนูอ่ะจะลงช่วงตรงนี้เพราะว่า
อืม อืม
อยากให้หน้ามันดูยกเพราะว่าเป็นคนหน้ากลมไง
รอ ถ้ายกต้องทำไงนะ
ก็ตรงนั้นใช่ช่วงตรงนั้น
อ๋อ
เอออุ้ยออนเดอะเราแล้วสวยนะ
เสร็จแล้ว
เออเออเราสวยนะ เออได้เลยนะ อุ้ยสวยอ่ะชอบจัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยววันนี้แอบจิกกลับไปด้วย เป็นขั้นตอนเซตผิวเนาะ
เซตผิว
เซตด้วยแป้งอ่ะ
เซตด้วยแป้ง
ก็แป้งไข่แป้งมัน
ลงให้เหมือนกันไปเลย
อ๋อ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 
มายังอ่ะ
หนวดหน่อยหนวดหน่อย
หนวดหน่อยต้องพี่ต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า ใช่ด้วยเพราะว่า มันต้องทั่วหน้าเนาะเราอาจจะชินกับการแบบว่า แต่งหน้าเบา look everyday ออกจากบ้านบาง่ๆอะไรเงี้ย
ใช กูบอกไป
นี่ก็คือปัดไม่หยุดเลยนี่
อามันพุ่งขนาดนั้นน่ะ
โอ้นะแน่นอนแล้ววะ
ทำไมมันพุ่งขนาดนั้นล่ะ
<laughs> ไม่ด้วย
ลองพื้นแป้งผสมรองพื้น
แป้งใช่
จริงเหรอ
มาเดี๋ยวปัดใต้ตาให้กันนะ
พี่ พี่ต้องไปเบอร์นั้นอุ้ยแต่อุ้ย อุ้ย
เห็นปะว่าของหนู
มันต่างจากตอนต้นคลิปไปเยอะเหมือนกันนะ
มันพุ่งเพราะว่าใต้ตามันสว่าง
อันนี้เนียนมากเลยอะหนวดอะชอบเทคนิคนี้มากเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวปัดใต้ตามาเดี๋ยวปัดให้
ขอพุ่งพุ่ง ลองบอล มองเลยก็เบรกปากเลยนะ โอเคเอาไปนะคะ
อ่ะแล้วตอนนี้อ้ามทำงานอะไรอยู่ปะระหว่างเรียนไปด้วยอะ
ตอนนี้เรียนแล้วก็อาจจะมีเป็นจ็อบแต่งหน้าเอ่ยเจ้าสาวนางแบบอะไรอย่างงี้
เออแต่ทีมงานเราแบบที่
ใช่ อาจจะเห็น
น้องต้องบอกว่านินนะติดตามน้องมาตั้งแต่แบบตอนทำแบรนด์แบบแรกๆเลยนะ
โอ้เราติดตามความมาอยู่เนาะ
แล้วเราต่าง follow กันแบบ
ใช
follow กันแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มัน
่ อีเด็กคนนี้
มันแต่งเวอร์จะมันเอ้ยมันจึ้ง
มันยังไง อ๋อ
แต่งหน้าแบบนางแบบเอ้ยนางงามไหมช่วงนี้เจ้าสาวนางงาม
อืมฮึ ด้วย อ่าใช่เพราะว่า
เข้ามือไหม
เริ่มมีการไปเรียนมาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าทำให้
อืม
หลายๆอย่างมันค่อนข้างจะพัฒนาขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยเราอยากได้เอาสิ่งที่เรียนอะ
เออ ต่อยอด
มาใช้ประโยชน์ใช่เพราะว่าเราก็ไปอุตส่าห์ไป ปากบั่นเรียนอะปากก่อน
เนาะ ได้โอเคงั้นเราไปตาก่อน
อ่าโอเค
แล้ววันนี้เราสีอะไรดีอะคุณน้อง วันนี้เราใช้
สีอะไรดี
สีอะไรดีคุณน้องว่า
วันนี้เราจะเป็น feel
feel ไหน
feel ฟอร์มหรือว่ายังไง
feel ฝออะ
feel ฟอร์ feel
น้องจิ้มสีไหนพี่จิ้มสีนั้นอะเริ่มจากที่แป้งก่อนต้องใช้แป้งแบบไหนน้องว่า
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวเราจะดูแลในส่วนบริเวณตาน้องนินให้ด้วย
<laughs> อย่า
เดี๋ยวเรากลับมา
เออเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่
กลับมา น้องที่
เรามี
มาพร้อม
น้องบอกว่าอย่าให้ซ่อมเลยให้กูทำ
เออเดี๋ยวโอเค
อยากเห็นแล้วว่า
อืม
ต้นเป็นไงบ้าง
เออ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 อ่า
เฮ้ยตาสวยนะเนี่ยต้องบอกตามึงชัดมากมึงจึ้งมากจริง
จริงเหรอ จริงเหรอ จริง
ที่สุดในโลกอ่ะ
มึงดูดิ
ดูดิ
มึงเป็นคนตาสวยนะ
จริงเหรอแม่
ใช่เป็นคนนี้
คือจะบอกตา
เออ
เจก็บอกตา
ชัดอยู่แล้วอะ
ก็บอกแล้วกัน
ชาร์จ
พวกมึงอ่ะ ยอแรงกันไปแล้ว ฮัลโหลกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่หายไปแต่งตามาให้ทุกคนดู
ใช่แล้วก็แต่งคิ้วมาหน่อยหนึ่ง
นี่คือ ผลงานของน้องอาร์มที่จัดการรังสรรค์
ได้ไหม
ตาให้นินดู
เออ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 โอ้ขั้นตอนต่อไป
โอ้
ด้วย Lesson มี product เป็น brow product ขึ้นมาเนาะ
ใช่
เราก็จะมาใช้ด้วยกันนั่นก็คือเป็นอะไรคะ
เป็น Light Up Setting Brow Gel นะครับเอาไว้จัดแต่งทรงคิ้วเนาะอันนี้น้องจัดการรังสรรค์คิ้วให้เป็นแบบเป็นทรงแล้ว
เออ ใช่ อ่าเป็นทรงแล้วก็เดี๋ยวเรามาปัดคิ้วด้วยกัน
ว้าว่า ปัดคิ้วแล้วก็จบเลย
ใช่
เอาให้ถูกต้อง feel feel นะคะ
น้องอาร์มตัวเนี้ยจะเป็นแบบ tinted brow gel ที่จะทำให้ขนคิ้วเราเนี่ย
อื ม
ตั้งแล้วก็เรียงสวยขึ้นมันจะมีสีนิดนึงให้ดูสองข้างที่พี่แล้ว มันก็จะมีความแบบ
อืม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 ยังไงดี
เป็นขนคิ้วนะ
contour ไหม contour หน้า
contour
ใช่ใช่ใช่ contour หน้า
แบบแป้งเนาะ
แบบแป้งนะพี่ก็จะมีแบบยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ไล่ให้เป็นเส้นๆไป แบบลูกครึ่งคือต้องมีแบบมีตรงนี้กลมๆแบบแคทริโอนาเกย์สามารถสร้างได้ได้หมด
โอ้แต่ก่อนนี่คุณเลือก contour ขอย้ำอีกรอบหนึ่งแต่งน่ากลัวมากตรงเนี้ยคือแบบ
<laughs> ใช่
สันเขื่อน
สมัยก่อนเราแบบว่าอาจจะแบบเพิ่งรู้ไงว่ามัน
ฟาดนะ
ฟาด
มีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราควร
ที่จะเบอร์ไหน
ทำยังเท่าไหนใช่ เราก็เลยแบบว่าเมื่อก่อนก็เอ๊ะหน้าไม่เวอร์
อะไรคือสเปรย์แบบขอเช็คกัน มันมีภูมิแพ้ด้วยเหรอ
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ปัดไฮไลท์เสร็จอะไร
เบอร์นั้นเลยเหรอไม่ไม่เดี๋ยวเออปักไปเบอร์นั้นเลยนะโอเคไปค่ะ
เออ โอ้ไปไหนโอ้
โอ้ยเออฉ่ำเนาะเออได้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 
ไปไหนวะ ไปไหนวะอู้แต่
วันนี้เราต้องมาเล่นแล้วก็มาลองนั่นก็คือขั้นตอนของการทาปาก
ทาน
มินแบบต้องบอกว่า Lesson เราแบบตอนนี้ตั้งใจมากๆเลยคือมีความตั้งใจคือต้องการที่ support LGBT รุ่นใหม่ๆเนาะที่แบบมีความสามารถนะแบบ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้คือ
ถูกต้องนะขออนุญาตแบบรวบเออ
พวกเราค่อนข้างที่ต้องการจะเรียกร้องเกี่ยวกับความเท่าเทียมใช่เกี่ยวกับความสิทธิของทุกคนเพราะว่า
ถูกต้อง อือฮึ
LGBTQ ก็คือคนเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าอย่าเราต้องอย่ามองแค่เพศคือทุกคนเป็นคนเหมือนกันซึ่งทุกคนควรจะได้รับการปฏิบัติที่แบบเท่าเทียมกันใช่
ใช่ค่ะ ถูก ใช่ เท่าเทียมกัน เนาะ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ LGBTQ ทุกคนแบบว่า QAI+ ทุกอย่างต้องการคือเราไม่ต้องการที่ว่าเราจะขอเป็นที่หนึ่งแต่เราจะขอความเท่าเทียมให้ทุกคนแบบว่ามองเราแบบเท่าเทียมกัน
อืม ใช่ ถูกต้องนะคะ
ใช่ซึ่ง อาร์มดีใจมากที่มีแบรนด์เครื่องสำอางดีๆนะคะที่แบบว่าคอยสนับสนุนพวกเราคอยแบบว่าโอเคช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมช่วยส่งแรงให้พวกเราแบบว่ากล้าสู้ต่อไปนะคะ
อืม อืมจริง
โอเคเดี๋ยวเรามาลองสี Love กันดีกว่า
แล้วมาลองสี Love ที่เราดูเราสมอที่มืออะสี Love อะมันจะเหมือนกับทายากนะแต่พอเอาจริงๆแล้วอะ พี่ว่ามันเป็นสีที่ทาง่ายมากเลยนะ
อืม อุ้ยสวยนะคะคุณ
ไม่แดงจัดแต่ถามว่ามัน
เฮ้ยอันนี้สวยอุ้ย
สวย
เป็น
เดี๋ยวเข้ามาสีนะ
เออเออ
สวย
อันนี้ชอบจริงนะ
ไหน แดงกับกำ อืม
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็นแดงที่แบบ drop ลงมานิดนึงอ่ะ
อืม
ไม่ได้สด
ใช่ก็ยังอยู่ในโทนแดงอะแต่แบบ
ใช่ ไม่แดงสด
แดงทาทุกวันอะ
ใช
เอ่อ
เฮ้ยชอบสีมากเลย
อุ๊ย พี่นีแล้วแบบขับผิวมากลูก
โอ้สีนี้ทาแล้วดูแบบว่าผิวเราดูขับเนาะ
อืม ใช่
อืม
ซึ่ง
เดี๋ยวขอ
สีนี้เพิ่ง launch ออกมาเมื่อเดือนนี้เอง
ใช้เมื่อเดือนนี้เอง
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเพิ่ง launch ออกมาแล้ว เป็นการช่วยส่งเสริมของ LGBTQ เพราะว่า
ใช่ออกมาในเดือนพรายนะ
ชื่อสีว่า Love แล้วก็ออกมาในเดือน Pride ด้วยเป็นไงคะ
ใช่นี่ เรียบร้อยแล้วให้ดูใกล้ๆ
สวยมาก
อืม
สีนี้อามชอบมาก
ใช่สิ
คือแบบ อุ้ยทาได้ทุกวันจริงๆเนาะแล้วก็แบบ
อ่ะอืม
เป็นสีที่ไม่ป่วย แล้วก็เป็นสีที่ทำให้ดูแบบว่าขับผิว
ใช่ อืมต้องบอกว่าลิปของ
โอ้
Lesson อะต่อให้เราไม่ full makeup อย่างเงี้ย
ก็ยังทาได้
ก็ยังทาได้เพราะว่า base on อะ
ใช่
Unisex Cosmetic ของเราอะในไลน์ Unisex Collection เนี่ย ทุกสีเนี่ยต่อให้ไม่แต่งหน้าต่อให้มีแค่เขียนคิ้วนิดนึงทาปาก
อ่ะเอาปัดแก้มนิดนึงอ่ะ
เออก็ออกได้เลยเออไม่ต้อง full makeup ได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เองแต่ว่าลิปของ Lesson ไม่ได้มีแค่คอลเลกชันนี้
อืม
เดี๋ยวอาร์มจะมาทา gloss ด้วยเพราะว่าอาร์มเป็นคนชอบ gloss มาก
ตัวโปรดเลยใช่ไหม
ใช่ตัวโปรดเลยซึ่ง
ที่เห็นอาร์มใช้บ่อยใช้
ใช้ตลอดแล้วก็แบบ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะ create
รวบตึงละอืม
ลุคแบบว่าแน่นลุคเยอะลุคปังไงก็คือต้องมี
อืม
gloss ซึ่งอันนี้เป็นคอลเลกชันอะไรครับพี่นิน
เป็น Healthy Glow on top นะครับผม
ใช่ก็จะมีอยู่สี่สีนะ สีโปรดของอาร์มก็คือสีนี้เลย สี
ให้ในสักเคิลเออ
Honeysuckle เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้คืออาร์มจะ top ไปบนสี Love นะคะที่เพิ่งทาไปเมื่อกี้
อืม สวยเนอะเออชาม
สวยมากเลย ทั้งสองคอลเลกชันพอเราได้มาทารวมกันก็คือ
อืม ใช่มันใช้คู่กันได้
มันยิ่งทำให้ดูแบบสวยเนาะ
แล้วก็ดูสุขภาพดี
ใช่
ใช
นะ
สำหรับพี่อ่ะพี่อ่ะชอบสี
่
Get Naked
อุ้ยหนูก็ชอบสี Get Naked
top อะไรก็สวยอ่ะพี่มีความรู้สึกว่า
ใช่สี Get Naked top แล้วก็สวย
ทีจะเป็นสีแบบน้ำตาลแบบ
โอ้ฉ่ำฉ่
ใช่จะออกไปทางน้ำตาลนูดๆแต่แบบว่า
ตา คือผสมอะไรก็สวยตุ่นขึ้นนิดนึง
เออตุ่นขึ้นซึ่งจะบอกว่าคุณภาพของลิปดีมากๆ เราไม่รู้สึกว่าอ่ะลองเมมให้ดู มันไม่เหนียวปากแล้วก็มันไม่หนึกไม่เหนอะหนะด้วย
เนาะ
นี่ทุกคนดู
นี่อืม
สวยมากเราให้ความฉ่ำที่แบบว่ากำลังดี
ใช่ได้ เอาเข้ากับสภาพอากาศ
ใช่ ใช่ใช่ไม่รู้สึกว่าแบบว่าหนักปากจนเกินไป
เฮ้ยอาร์มพี่ว่าเอาสี Love เนี่ยไปทับกับ Get Naked เนี่ยพี่ว่าได้
อุ้ยสวยเออแล้วปากดูฉ่ำเลยนะ
พี่ว่าได้ เออเออพี่
ดู
ำดูสวย
ว่า
เออ
เออ
ปัง
สวยเลย
เอ้ยอันนี้สวยว่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ทุกคนใครดูนะ ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมติดตามทาง Lesson Band ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ